Moto Moment สวัสดีครับผมวันนี้นะครับนอกจากที่เราอยู่กันในงาน มอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม แล้วก็พาไปดูมอเตอร์ไซค์มากมายหลายยี่ห้อกันมาแล้วในคลิปก่อนๆนะฮะคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบรนด์ไทย EV Bike แบรนด์ไทยที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชิ้นส่วนทั้งคันเนี่ย ประกอบในไทย อ่าไม่ใช่ผลิตในไทยดีไซน์โดยคนไทยนะครับกับ i motor นะครับรุ่นนี้เดี๋ยวเพื่อนๆได้ดูรีวิวของเราในส่วนของ i motor Vapor นะครับวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักในส่วนของทั้งดีไซน์สีแล้วก็ราคากับโปรโมชั่นของ i motor Vapor ที่มาเปิดตัวในงานครับโอเคเดี๋ยวพามาชมกันครับว่ามีสีอะไรกันบ้างนะ Vapor เนี่ยมาทั้งหมดหกสีนะครับ มาเริ่มกันที่ ตัวนู้นก่อนดีไหมไปที่สีแดงก่อนนะครับเดี๋ยวไล่วนไป จากสีตัว standard ไปหาสีที่เป็นตัว limited นะครับแล้วก็ตัวพิเศษนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวอาจจะติดน้องๆนิดนึงนะครับตัวส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว Vapor ตัวสีแดง นะฮะไม่ต้องลุกก็ได้ครับไม่ต้องลุกก็ได้ สีแดงนะครับแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น สีส้มนะฮะ หลายๆคนบอกว่าชอบสีส้มแปดมากแสดงว่าคุณยังไม่เห็นสีเหลือง นี่เหลืองคาดดำทุกคันเนี่ยจะเป็นออก two-tone และคาดดำตรงกลางประมาณนี้นะครับเพื่อให้เข้ากับตัว floorboard ตัวนี้ที่เป็นพลาสติกออกด้านสีดำ นะผมว่าดีไซน์ของ Vapor เนี่ยค่อนข้างจะลงตัวในส่วนของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วก็ที่สำคัญเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบรนด์ไทยที่ดีไซน์ใหม่หมดทั้งคันนะครับไม่ใช่ไปเอาพูดตรงๆอ่ะไม่ใช่ไปเอารถจาก ประเทศหนึ่งมาแล้วก็มาตีแบรนด์นะครับเพราะบางทีเราจะเห็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในท้องตลาดเนี่ย หลายๆยี่ห้อยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แต่ทำไมหน้าตามันเหมือนกันในบางโมเดลนะฮะ แต่ i motor Vapor เนี่ยออกแบบขึ้นมาใหม่หมดทั้งคันนะครับ อ่า อันนี้สีเหลืองนะครับมาดูกันสีที่สีขาวบ้างครับเดี๋ยวให้กล้องวนดูรอบๆคันของสีขาวนะครับ สีขาวเป็นตัวที่เราเอามาทำรีวิว นะ แล้วก็ตัวนี้เป็น mass production แล้ว ก็จะเป็นขาว คาดดำนะครับ เดี๋ยวดูทุกสีกันก่อนนะแล้วค่อยมาเปิดดูรอบๆคันของ i motor Vapor ครับ อ่ามาดูคันนี้ครับสีฟ้า นี่น่าเสียดายถ้าจัดแสงดีกว่านี้อีกหน่อยสีมันจะโดดเด่นขึ้นมาเลย นะแสงน้อยไปนิดนึง อยากจะได้แสงท็อปจากข้างบนมา โอเคครับอันนี้เป็นสีฟ้านะครับแล้วก็ มาดูในส่วนของสีสุดท้ายของทั้งหกสีก็คือสีดำนะครับ อ่า อ่ะ โอเค ทีนี้เรา มาสู่ดูในส่วนของราคากันบ้างดีกว่า ราคา ราคานะครับ ราคาเปิดตัวพิเศษในงาน มอเตอร์โชว์นะครับ จาก เก้าหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคาพิเศษที่ เจ็ดหมื่น สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท ถ้าผมจำไม่ผิดราคาที่ สองร้อย คันเท่านั้นนะ สองร้อย คันแรกนะ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับ ถามว่า i motor Vapor เนี่ย ทั้งตัวที่เป็นรุ่น Standard กับรุ่น Limited เดี๋ยวพาไปดู Limited นะครับ มีความพิเศษยังไง ความพิเศษของเขา ฟังก์ชันของเขาเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าเป็นตัว Standard นะครับ ใช้แบตเตอรี่ เจ็ดสิบสาม โวลต์กว่าๆ ผมจำตัวเลขทศนิยมไม่ได้นะ ประมาณ เจ็ดสิบสาม โวลต์นะครับ แล้วก็ความจุที่ สี่สิบห้า แอมป์อาวนะ ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะ แบตเตอรี่ลูกใหญ่ เฉพาะตัวแบตเตอรี่เนี่ย เราลองดึงขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าหนัก ยี่สิบ กว่าโลเลยนะนะครับ ดังนั้นเนี่ยแบตเตอรี่ใหญ่ขนาดนี้เมื่อทำงานร่วมกับ hub motor ขนาด สามพัน วัตต์เนี่ย ก็สามารถที่จะทำระยะทางได้ค่อนข้างไกลเมื่อเทียบกับ อี วี ในท้องตลาดที่จำหน่ายในราคานี้นะครับ ถ้าเป็นใช้ความเร็วอยู่ที่โหมด Eco เนี่ย ผมว่าวิ่งในเมืองเนี่ยยังไงก็ได้ประมาณ ร้อย กิโลนะครับ ถ้าเป็น Standard ที่ความเร็วประมาณ แปดสิบ กว่าๆเนี่ยก็จะได้ระยะทางอยู่ประมาณที่ แปดสิบ เก้าสิบ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าในโหมดที่พวกผมไปทำรีวิวกันมาเนี่ย คือวิ่งแบบสื่อสายทดสอบเนี่ยพูดตรงซัดหมดปลอกตลอดทางนะครับ วิ่งกันไปอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรนะ กับระยะทางที่ทำได้กับแบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์ชุดนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูตัว Limited ว่ามีความพิเศษยังไงราคาเท่าไหร่ไปดูครับ ตามมาเลยครับ อ่ะมาเดินผ่านตรงนี้ก็มาให้ดูราคาก่อนจะได้ไม่ต้องย้อนนะครับ อ่ะราคาของตัว Limited เนี่ยเดิมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ กับราคาพิเศษ เก้าหมื่น สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เพิ่มเติมมาประมาณ สองหมื่น อ่ะ หมื่นกว่า สองหมื่น เนี่ยได้อะไรมาเพิ่มบ้างนะครับ ได้อะไรมาเพิ่มบ้าง อย่างอื่นเลย สีตัวพิเศษนะครับ ที่จะไม่เหมือนใครนะ แล้วก็เบรกหน้าหลังเนี่ยเป็นดิสเบรกอยู่แล้ว ทั้งตัว Standard แล้วก็ตัว Limited แต่คันนี้เนี่ยให้ ซี บี เอส มาด้วยก็คือ Combined Brake System นั่นเอง ก็คือถ้าคุณกดหลังมันก็จะกดหน้าเฉลี่ย มาด้วยที่ทำให้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ แล้วมาพร้อมกับ อ่า rack ด้านหลังที่สามารถที่จะ บรรทุกสัมภาระหรือว่าวาง top box ที่เป็นกล่องพลาสติกแบบนี้ได้นะครับ อืม แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ตัว Limited เนี่ยเขาให้ charger ที่เป็น charger สิบห้า แอมป์ ซึ่งชาร์จได้เร็วนะครับ ถือว่าเป็น fast charge เลยแหละสำหรับคันนี้เนี่ยถ้าใช้ charger สิบห้า แอมป์เนี่ย ก็จะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงเท่านั้นเอง เพราะว่าแบตเตอรี่เขาความจุที่ สี่สิบห้า แอมป์อาว ถ้าชาร์จที่ สิบห้า สิบห้า สาม สี่สิบห้า นะครับ แน่นอนมันไม่มีใครวิ่งหมด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วใช่ไหมรถ อี วี ดังนั้นก็ใช้เวลาชาร์จตีไปกลมๆ สาม ชั่วโมง สบายๆสำหรับตัว Limited ที่เขาจะแถมตัว charger ตัว สิบห้า แอมป์ต่อชั่วโมงมาให้นะครับ นอกจากนั้น มีความพิเศษอีกนะครับสำหรับ คนที่ไม่ต้องการเหมือนใครก็เป็น Vapor ตัว sidecar ตัวนี้นะครับ สเปคอะไรต่างๆเนี่ยยืนเหมือนกันแต่ว่าเพิ่ม sidecar เข้ามาในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่ ก็เพิ่ม sidecar ด้านข้างเข้ามาอย่างนี้ กับตัวสีที่ ออกสีเทานะครับ นะ โอเค นี่ก็เป็นส่วนของ เดี๋ยวเดินอ้อมมาทางนี้นะครับ อ่ะเป็นไงบ้างครับสำหรับ i motor Vapor นะครับ ดู อ่ะคลิปนี้ประกอบกับคลิปรีวิวที่เราปล่อยออกมาที่เราไปวิ่งทดสอบกันในเส้นทางกรุงเทพรังสิตนครนายกนะฮะแล้วก็เพื่อนๆลองดูแล้วก็ลองตัดสินใจดูกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า EV Bike แบรนด์ไทยที่ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยดีไซน์แล้วก็ประกอบผลิตในประเทศไทยนะครับถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่นำเข้ามาเนี่ยก็จะมีแต่hub motor กับแบตเตอรี่เท่านั้นเองก็ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมดูแล้วได้คุยกับอะไรหลายๆอย่างแล้ว ค่อนข้างจะเห็นอนาคตแล้วก็มีความหวังนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราได้อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของคนไทยด้วยกัน แรงงานที่จ้างทุกอย่างที่ผลิตทุกอย่างเนี่ยมันหมุนเวียนอยู่ในห่วงโซ่ของคนไทยด้วยกันนะครับ วันนี้ Moto Moment กับ i motor Vapor ลาไปก่อนครับ ฝากไว้ด้วยครับผม